เนี่ยมันทำลายชีวิตผม สิ่งที่ผมสูญเสียกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา ผมสูญเสียอิสรภาพ สูญเสียความรู้สึก สูญเสียเกือบทุกอย่างครับ ที่ผมเคยมีมาอะไรเงี้ย <coughs> รวมถึงครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยครับ ไม่รู้อ่ะมันนับไม่ได้ครับ แต่มันมากมายเกินที่ผมจะบอกได้ครับ อีกอย่างหนึ่งตัวผมเนี่ยถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากรของสังคมเนี่ย จริงๆแล้วผมมีเพื่อนร่วมคดีอีกคนหนึ่งที่มันยังลอยนวลอยู่ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังแพร่หลายในสังคมนั่นก็คือเหล้า
ผลกระทบทั้งหมดนี้มีงานวิจัยที่ประมาณการว่าเกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจกว่า 100,000 ล้านบาทต่อปี ขณะที่รัฐมีรายได้จากภาษีสุราเพียง 70,000 ล้านบาทต่อปี อีกทั้งประชาชนต้องยากจนลง เพราะซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาบริโภคปีละเกือบ 200,000 ล้านบาท สุราไม่ใช่สินค้าธรรมดา มีฤทธิ์เสพติดก่อให้เกิดผลกระทบมากมาย ทั้งอุบัติเหตุ ความรุนแรง ปัญหาสุขภาพ เศรษฐกิจ และสังคม ต้องมีมาตรการควบคุมพิเศษ ถึงเวลาแล้วที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง เพื่อสังคมและลูกหลานไทยจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ผลย่อมเกิดจากเหตุฉันใด วันนี้ได้ทานผลไม้ เพราะวันก่อนได้ปลูกต้นไม้ไว้ ลูกหลานได้ดื่มน้ำ เพราะบรรพบุรุษขุดบ่อไว้ การได้ระลึกถึงคุณงามความดีของผู้ที่สร้างประโยชน์ไว้เป็นรากฐาน เป็นมงคลอย่างหนึ่ง การดำเนินงานเพื่อควบคุมป้องกัน และแก้ไขปัญหาสุราของประเทศไทย ล้วนต้องอาศัยความรู้เป็นฐานการทำงานทั้งสิ้น และสองนักวิชาการผู้วางรากฐานงานควบคุมปัญหาสุราของประเทศไทย ที่ต้องจารึกไว้คือ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยโปสยจินดา และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงยุทธขจรธรรม รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยโปสยจินดา นักวิทยาศาสตร์และศิลปิน นักวิชาการติดดิน ครูผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตา เกิดวันที่ 29 กันยายน 2478 มรณะวันที่ 8 เมษายน 2550 สิริรวมอายุได้ 72 ปี จบการศึกษาโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และแพทยศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Certificate in Radioscope Technique ประเทศสหรัฐอเมริกา Certificate in Radio Immunoassay ประเทศอังกฤษ แพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมรสกับแพทย์หญิงมาคุ้มครอง วาสนะสมสิทธิ์ ท่านเป็นผู้บุกเบิกงานด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์ งานวิจัยด้านยาเสพติด ด้านเอดส์ ด้านสุรา และด้านการพัฒนาบุคลากร เพื่อทำงานวิจัยสุขภาพอนามัย ผลงานวิจัยและวิชาการของรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยโปษยจินดา ได้รับการตีพิมพ์ และเผยแพร่ทั้งวารสารระดับชาติ และนานาชาติมีจำนวนกว่า 130 เรื่อง ท่านทำงานด้านสุรา ควบคู่กับงานด้านยาเสพติดมาตลอด ผลงานด้านสุราที่สำคัญคือ งานวิจัยสุราในสังคมไทย ที่ทำให้เข้าใจถึงพื้นฐาน พฤติกรรมการดื่มสุราของคนไทย อิทธิพลของประเพณี และวัฒนธรรมที่มีผลต่อการดื่ม ตลอดจนทำให้เข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวผู้ดื่ม และผู้คนรอบข้าง
อาจารย์วิชัยท่าน เป็นนักวิชาการซึ่ง ทำงานวิจัยในด้านยาเสพติดนี้ เรียกว่าเป็นคนแรกๆของประเทศไทยท่านไม่ได้สนใจเฉพาะเรื่องยาเสพติด ตัวสำคัญ ท่านยังสนใจเรื่องปัญหาจากสุรา แล้วก็ทำงานวิจัย ทางด้านปัญหาสุราในสังคมไทยต่อเนื่องมา
อาจารย์เป็นครูที่เมตตาจริงๆค่ะอาจารย์มีความอดทนที่จะสั่งสอนศิษย์นะคะสำหรับดิฉันนะคะถ้าดิฉันไม่ได้มีโอกาสเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์วิชัยนะคะดิฉันก็คงไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ถึงระดับนี้
ท่านเป็นคนมีเมตตา ท่านจะมีข้อคิดให้เราฟันฝ่าอุปสรรคนะครับทำโดยหวังประโยชน์ของสังคม และที่สำคัญก็คือท่านคือเบื้องหลังคนหนึ่งที่สำคัญที่เป็นเบื้องหลังการก่อตั้งศูนย์วิจัยปัญหาสุรา
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงยุทธขจรธรรม นายแพทย์เหรียญทองที่เหลียวมองมวลชน นักสร้างความรู้ที่กล้าทวนกระแส เพื่อผดุงความเป็นธรรมในสังคม นักทำงานที่ทำงานจนวาระสุดท้ายของชีวิต เกิดวันที่ 13 ตุลาคม 2496 มรณะวันที่ 12 ตุลาคม 2547 สิริรวมอายุได้ 51 ปี จบการศึกษามัธยมจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ได้ที่หนึ่งของโรงเรียน แพทยศาสตร์บัณฑิต คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ด้วยคะแนนอันดับหนึ่งเหรียญทอง สาธารณสุขศาสตร์ มหาบัณฑิตด้าน Epidemiology Population Science and Health Policy and Management ที่ Harvard University ประเทศสหรัฐอเมริกา สมรสกับอาจารย์ดร.พิมพากจรธรรมมีบุตรชาย2 คน ท่านทำงานวิจัยด้านโภชนาการ การพัฒนาดัชนีชี้วัดความสุข เป็นที่ปรึกษายูนิเซฟ ยูเนสโก ธนาคารโลก และองค์การอนามัยโลก ทำงานด้านสุราอย่างจริงจังตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมา ผลงานที่สำคัญคือการทำงานวิชาการสนับสนุนการผลักดันมาตรการการควบคุมการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทางโทรทัศน์และวิทยุและผลงานชิ้นโบแดงที่ท่านขอให้ทำให้เสร็จก่อนที่จะเริ่มรักษาการเจ็บป่วยของตัวท่านเองโดยทุ่มพลังสุดท้ายทั้งหมดของชีวิตเขียนบนเตียงคนไข้ ก่อนลาจากโลกนี้ไป คือเอกสารวิชาการประสิทธิผลของนโยบาย และมาตรการการควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ที่ได้รวบรวมองค์ความรู้ทั่วโลก พร้อมทั้งเรียบเรียงอย่างเป็นระบบ ทำให้ประเทศไทยเข้าใจแนวคิดและกรอบนโยบายและมาตรการต่างๆ ในการควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับชาติ
อาจารย์เป็นนักวิชาการที่ต้องเรียกว่าท่านเป็นนักรบผู้กล้าหาญทางวิชาการอย่างแท้จริงนะครับ เป็นท่านแรกที่หยิบข้อมูลออกมาว่าประเทศไทยนั้นเป็นขี้เมาอันดับ5ของโลก
คุณหมอยงยุทธเนี่ยถ้าเห็นอะไรที่มีคุณค่าเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วเนี่ยก็จะทุ่มเทกายใจช่วยให้สำเร็จเต็มที่ตอนป่วย ในวันหลังๆของชีวิตขนาดที่เข้าไปในโรงพยาบาลแล้วนะครับ แทบจะไม่มีแรงที่จะ ใช้ชีวิตส่วนตัวแล้วนะครับก็ยังมีโน้ตบุ๊กเข้าไป ทำงานจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิต อันนี้ก็คือสิ่งที่ ประทับใจพี่ยงยุทธมาก
ผมชื่นชมกับเล่มสีเหลืองนะครับ ประสิทธิผลของนโยบายและมาตรการเป็นอย่างยิ่ง งานชิ้นนั้นเนี่ยเป็นพื้นฐานของการกำเนิดศูนย์วิจัยปัญหาสุรานะครับทำให้ศูนย์วิจัยปัญหาสุรามีแนวทางในการทำงานในระดับชาติต่อมาตลอด
เมื่อต้นทางดีปลายทางก็สดใส เมื่อปลายทางสว่างไสว ต้องขอบคุณไฟที่ต้นทางขอยกย่องชื่นชมรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยโปสยจินดา และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ยงยุทธขจรธรรม เป็นสองนักวิชาการผู้วางรากฐานงานควบคุมปัญหาสุราของประเทศไทย